สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกทุกท่านนะครับผมนะ ก็ มาวินก็ ยังไม่ได้เข้ากล้องนะครับมาวินคือคือคุยธุระอยู่นะครับทางเทศบาลนะครับผมเนาะก็ได้ยินประสานงานเรื่องไฟดับนะครับก็วันนี้ท่านผู้ชมบางหันผู้ใดกรีดก็นี่วะ คอยท้ายอยู่ข้างหลังได้ยินเสียงตรุบโลนคลิบเลย น้องฟ้า กอดองค์อายไว้แล้วบางหันนี่
มาตัวแข็งเลย
โตแข็งเลยบางหันนี่นะครับวันนี้เนี่ยผมมาอยู่ที่ศาลปู่ตาที่อำเภอชุมแพนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับ วันนี้ มีทั้งหนุ่มอาร์มคนเดิมอุ๋งอายน้องฟ้ามาวิน Channel น้องแบงค์น้องแบงค์รออยู่รถแล้วก็ป้าต่อยคนมีเซนส์กับเบาแพ็ค Channel นะครับ อ่าก็ อ่าโอเคมาวินคุยเรียบร้อยแล้วใช่ไหม อ่าเรียบร้อยก็ โดดดีดงมาได้เลยครับผม ครับผม อ่าไปทางนู้นครับ เพราะว่าตรงนี้ตัดตามทางเรียบร้อยแล้วครับ
มาทางพี่ใช่ไหมครับ
มาทางพี่ครับ
ไปทางพุ่นเลย
เอาไปทางคุณ
อ้าว
ผมว่าให้ไปทางพี่ด้วยครับ
ทางพุ่น
องค์อายมาทางมาทางพี่
อุ้งอายเพิ่นว่า
เอา
มาทางพี่หรือมาทางพ่อ
อุ้งอายเพิ่นว่าเพิ่นตัวน้อยกว่าหมู่ให้หนูนั่งนี่
ทางพ่อ องค์อายบอกว่า ให้หนูนั่งตรงนี้หนูตัวเล็กกว่าเพื่อนมาดีตัวเล็กจังไดบ่เบิ่งเจ้าได้เพียง
ครับ
ที่โตทอพีฟีฟ่าแล้วดิ
บ่แม่นใหญ่กว่า
สวัสดีครับผมสวัสดี
ไงก็วะ
เอฟ ซี ทั้งสี่ช่องนะครับมาวิน Channel มาคนเดิมป้าต้อยคนพรีเซนต์แล้วก็มาแพ็ก Channel นะครับ วันนี้ก็ยังเดินทางยังไม่ถึงบ้านเนาะหลังจาก
ยังไม่ถึงบ้าน
ไปงานศพมา
ไกลงานศพมา
ที่จังหวัดเลยนะครับ
จังหวัดเลยนะครับซึ่ง ซึ่งงานศพนี่ ตันกันทุกทางเลยดิ ช่วงนี้เนี่ยอากาศเปลี่ยน
ใช่ครับ
แล้วมันหน้าร้อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต้องดูแลสุขภาพด้วยนะช่วงนี้มันอากาศร้อนแล้วแล้วคนเป็นลมเป็นแรงหลาย
แม่นค่ะ
นะครับเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องหน้าฮ้อนนี่
วันนี้ ดีหน่อยนะครับเพราะว่า หลานกับบ้านนั่นนะครับน้องฟ้ากับบ้านนั่นน้องฟ้าเป็นผู้ใดเป็นผู้ก็ครับ
น้องฟ้านี่อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่อิงฟ้านะ
อ๋อ
ว่ามันแม่นบ่แม่นบ่
อืม
เห็นปะ
คนหนึ่งใช่
ไข่ไข่
แต่แต่ความสวย
ใช่ไม่ไม่แพ้กัน
ไม่แพ้กัน
ไม่แพ้กันอืม
ไม่ความสวยเนี่ย สู้องค์อายไม่ได้
นั่นปะ
ยืนหนึ่งคนนี้
ไม่องค์อายบอกว่าสู้สู้
อ๋อ
ตื่น
น้องไม่ได้
ตื่นสาย
อืม
อุ้งอาย
สวย
ตื่นมาตื่นสวย
อืม
ใครตื่นสวยสุด
พอดีก็ลูกมาด้วยแล้วก็ น้องฟ้าก็มาด้วยมางานสดด้วยกันนะครับก็เลยเดิน วันนี้เนี่ยมาถ่ายของงวดที่เท่าไหร่นะ
ที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับ
โอเคครับนะครับ ก็คือให้บอกไว้ก่อนเลยเด้อถามมาขอสารใดใหม่ๆอันนี้ผมเคยมาขอกับทางมาวินกับป้าต่อยครั้งหนึ่งนะ
ครั้งหนึ่งแล้ว
แม่นค่ะมา
ครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็เจอเจอจริงจังนะ
ใช่ เลข
เจอจัง
เจอ แล้วก็เลขเขานั่นเนี่ย
แล้วอีก แล้วก็เข้าห้อง
ใช่
แล้วจะบอกว่าทำไมไม่มาตาม หนึ่งอยู่ไกล
มันอยู่ไกลครับ
แม่น
หนึ่งอยู่ไกลนะครับแต่งวดนี้ค่อนข้างจะมั่นใจหรอก ถ้าได้มักมาขอ
อืม
ก็ต้องฟังอีก นะครับท่านผู้ชม
ลืมอย่าลืมว่านานๆมาที
มักจะเข้า
เลขมันจะเข้าแล้วก็มี มีสาวสวยมาสองคน
แม่น
เดี๋ยวก็
อืม
จะให้น้องฟ้าขยับเซียมซีเพราะว่าเพิ่นมากครั้งแรกเบิ่งกันที่เป็นยังไง
ใช่ใช่ ครับ
นะครับ หวังว่าของ เที่ยวนี้เพราะเป็นหมอหมอแปลงระเบิดนะ
บ่
โอเคนะ
ไม่ระเบิดไม่
เดี๋ยว
เขารับฝัน
ระเบิดไม่ระเบิด
โอเค อืม
อ่ะเดี๋ยวจุดธูปนะครับจุดธูปเพื่อเตรียมเตรียมสักการะกราบไหว้
มา มันดังอย่างที่ชม่
อาปูปูยังก่อนก็ลืม
ภาพบริเวณบริวารบริวารเพิ่น
ไปปู่ตาดอนปู่ตา
ดอนปูตานะครับท่านผู้ชม
เขาเขียนว่า
ดอนปู่ตา
ดอนปูตา
ศาลปู่ตา
ศาลปู่ตา
ชุมแพ
ศาลปูตา
ศาลปู่ตาชุมแพ
ศาลปู่ตา เอางี้
อ๋อศาลปูตาครับ
ผมจะเรียกว่าศาลปู่ตาชุมแพก็แล้วกัน
นะจะได้
ค่ะ
นะครับ
จะได้จำง่ายๆนะครับ
เออตรงกัน
ครับผม
ศาลปู่ตาชุมแพนะครับ
ผมอายลูกสาวเขาก็อยากเข้ากล้องด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ มาไหว้มากราบปูน้ำกัน นะครับ ศาลแต่ละหมองแต่ละบอนนี่ท่านผู้ชมเออเป็นเป็นกะ
แต่ว่าสังเกตเบิ่งเด้อศาลปู่ตาสมัยก่อนนั่นมีปืนนำอยู่ซุหม้องเลย
เนี่ยอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
วันนี้
ปืน
แค่สมองเลย
ผมรู้สึกว่า สิกลายเป็นมาวินล่มคล้นควนแล้วเลย
ลมควัน
บ่เป็นหยังครับเพราะว่าถึงจุด จุดแล้วล่ะ
อืมอืมอ่ะอันนะครับ
นะครับผมนะอ่ะ มาตั้งนะโมบอกกล่าวไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับ
ค่ะ
สา
สาธุ
ธุ นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะอ่ะบอกกล่าวไปเด้อเอาเด้อ
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ตา มื้อนี้ลูกหลานอ่าปู่ตาชุมแพมื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel นุ่มบางคนเดิมปาต่อยคนมีเส้นบ้าวแพ็ก Channel น้องฟ้าน้องวงอายก็ได้มีโอกาสได้มีบุญวาสนาได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่ว่าสิเป็นพระภูมิเจ้าที่เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้และวิญญาณทุกท่านทุกดวง ลูกหลานมีบุญวาสนาได้มาหาได้มาพ้อได้มา สักการะกราบไหว้ก็อยากมาขอโชคขอลาภเพื่อเป็นแนวทางเป็นสะพานบุญ เชื่อมไปให้ครับ เอฟ ซี ทั่วโลกที่กำลังรอชมรอเพิงบารมีปู่ตา ชุมแพ ก็ขอให้โชคให้ลาภสามโตตรงๆให้กับลูกกับหลานไปฝากไปตอน เอฟ ซี ด้วยการให้เลข ธูปกับการเขย่าเซียมซี่มื้อนี้ให้เขาสามโตตรงๆของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้เข้าปังๆสามโตให้ดังๆกระชอนไปทั่วโลกทั่วปัตตภีโลดเด้อปู่ตาชุมแพเอ้ยสาธุสาธุสาธุ
ปังๆเลย
ก็ขอบคุณคุณคุณป้าสวัยด้วยนะครับที่ ให้บุหรี่นะครับผมก็เอาไปจุดให้ปู่ตาตามศาลต่างๆในการไปขอโชคขอลาภกับหนุ่มอาร์มกับทีมงานนะครับ ขอบคุณคุณป้าสวัยมากๆเลยนะครับ
เสียงที่ นะครับ อ่ะน้องฟ้าเขย่า
สาธุ
โอเคครับ
ไม่ให้
เอา
เรียกว่าจังซั้น
เดี๋ยวให้น้องฟ้าเขย่าเซียมซีนะครับ
ครับน้องฟ้าจะขอข้าวเจ้าเซียมซีนะครับท่านผู้ชมเด้อ บอกกล้าปูดีอ่ะ อืม ถ้าขาเหย้ากับ
อืมคือดังม่วนแท้
ไม้แรกออกมาแล้วครับ
ถ้าขาเหย้ากับกินขาดอ่ะ ครั้งแรกครับผม นี่ หมายเลขเก้า
หืม
หมายเลขอะไร
เดี๋ยวว่าไงเห็นนึกว่าโดนปากขาเหย้าบ้า
เออ
คิดหัวนะหมายเลขเก้า
ไม่โอ้ โอ้หมายเลขเก้าครับ
หมายเลขเก้า
เก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับ
หมายเลขเก้า
หมายเลขเก้าค่ะท่าน
อ่า
หมายเลขเก้านะครับ
ผู้ชม
เก้านะครับเอาเป็นเบอร์เบอร์ของปากขาเหย้ากันเป็นเป็นเหตุการณ์ที่จะเป็นเขย่านะ
เออ
ตั้งใจไว้
ตลกตลกตลกเออ
ให้ไอ้สามโตโต
หมดมีปังปังเนื้อฝ่าเลย
อืม
ตั้งใจนะรอดลูกเยอะนี่
มาแน่
เดี๋ยวเพิ่นเลือกเอาอยู่ฮะ
นั่นอาวินเรียบร้อย อ่ะ
แล้วหมายที่สอง
จ้า
หมายเลขสองครับ หมายเลขหก
หืม
เอา
หมายเลข
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
เก้า
เก้าหก
เก้าตัวเดียวกัน
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมผมผมไปดูกล้องก่อนนะครับกล้องผมแป๊บนึงนะครับ
เข้าเป็นอะไร เอาเก้าหกก็ได้เอาเอาเงาเลย
เก้าหก
เก้าหกแล้วนะครับ
เลขสวย
เออคือโลนง่ายแท้
อืม เพิ่นเลือกมา
แต่ว่า
อืม
แล้วเนาะ
เสียงดังก้อง
ชุด เก้าหก ห้า
หืม
เก้าหกห้า
เก้าหกห้า
หรือ
อ๋อเลขงาม
ว่าไงของเก่าๆมันตัวเดียวกันอยู่แล้วท่านผู้ชมนะครับเก้าหกห้าเด้อขยันเส้นที่ใดนะครับ
แม่น เก้าหกห้า
เก้าหกห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมนั่งอยู่ด้านนอกก็ได้
เออ
เอาไมค์มาให้เอา
โอเค
แต่ว่า
เก้าหกห้านะครับ
เป็นเก้าหกห้านะครับท่านผู้ชม
ตอนมาขอตอนนั้นจำได้ว่า ไอ้ปลวกขึ้นอยู่ใต้ฐานนั่นเนาะ
แมน
เออเลขมันเข้า
อ๋อเลขเข้าเลขเข้าตรงปวกกันเนาะ
แม่นตรงปลวกจำ
แมน
อืม
ได้ว่ามาขอศาลปู่ตาหม้องนี้เลขเข้าตรง
อืม
ไม่ต้องหันเสียงอีก
หือ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งได้ยินเสียงไหม
เออได้ยินเสียงอยู่ทางนี้
ผมเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงทางนี้นะเหมือนเหมือนบอกแพ็คเลย
ทางด้านหลังจะบ่กล้าหัน
นะครับท่านผู้ชม ห้องนี้นะครับ อ่าหลังจากไหว้เพื่อนแล้วเนาะเดี๋ยวมาดูเลขทูปหมดหรือยัง
เลขธูป ไหนว่าท่านได้เบิดอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเลขธูปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
นะครับ เดี๋ยวไปดูเลขทูปแล้วก็ไปดูตามจุดต่างๆเนาะภายในศาลบริเวณเพิ่นว่า
ใช่ครับ
บริเวณของเพิ่นเนี่ยที่เพิ่นมีอย่างแน่ให้เขาได้ได้เบิ่งได้สัมผัสเพิ่น
อ่า เพื่อเป็นไทยตัวเลข
แม่นครับผม
หือ
จะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าเลขเคยเขาอยู่น้ำปวกนะครับ
เนี่ย นะครับ ไปเอางี้
มีหกมีหก
เอากล้องมาดูดีกว่า
โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับไปนะครับท่านผู้ชม
นะครับผมนะไป โอเคครับ
ไปดูเลข
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขธูปอันนี้เป็นเลขอ่าพศสร้างถวายหนึ่งพฤศจิกายนสองห้าสามหกนะครับ คุณพ่ออะไรคุณพ่อโจมแม่สวัสดิ์ กงเสด็นนะครับหรือถ้าผมอ่านผิดก็ ขออภัยด้วยนะครับกงเสด็น นามสกุลใช่ไหมครับไปเดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
วิ่งนั่ง มีเสียงอะไรไม่รู้นะข้างหลังซ้าย
เลขธูป หกแปดเก้านะครับ
หกแปดเก้านะครับ
หกแปดเก้านะครับท่านผู้ชม
หกเก้าตรงกับเซียมซีเมื่อกี้เลย
อืม แมน
ก็สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ
อ่ะ ถูกต้องครับผม
โอเคครับตามนั้นนะครับท่านผู้ชม เลขธูปนะครับ หกแปดเก้า นะครับ แล้วก็
ศาล
มาดูเข้าไปนะครับ
ปู่ตา สิได้ตัวไหนเนาะ
มาถ่ายตรงที่เป็นปลวกนะครับเลขจะให้ตรง
อืม
ตัวเลข
ปลวกนะครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็
ทางช่องเสนอเป็นแนวทางหาแนวทาง
เอานะครับสำหรับเลขธูปเลขเซียมซีก็เห็นแล้วนะครับท่านผู้ชม
จะได้เรื่องสารภูมิเป็นเป็นสามปีสามหกเลย
แม่น
ปีพศวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ปีสามหกหนึ่งปีหนึ่งปีกา
ตรง ตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมผมเห็นเป็นหกเจ็ดศูนย์นะครับเป็นเลขเลขเลขใหญ่หนึ่งมุม หกเจ็ดศูนย์นี่นี่ว่าแพ้เห็นป่ะนี่ นี่เบื้องในกล่องเบื้องนี่หกเจ็ดศูนย์
โอ้
ศูนย์อยู่ด้านล่าง
นี่ครับ
เลขใจแมงมุมหรือเลขอ่าตรงตรงปวกนี่เคยเคยเข้านะครับท่านผู้ชม หกเจ็ดศูนย์อ่ะตามนั้นนะครับโชคดีปังๆสำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอเค
นี่ค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม โอ้ ตรงนี้เห็นเห็น เห็นลอกคราบเป็น
นี่ล่ะถอยเด้อค่ะ
หาบงูนะครับตรงนี้
อันนี้หลอกค่ะผู้ถอย
เห็นไหมครับ
นี่หลอกค่ะผู้แบบนี้
เออ
แต่
มัน
เห็นไหมบอกครับ งู ไม่รู้ว่าเป็นงูอะไรนะครับแต่อันตรายครับกลางคืนด้วยนะครับ
ยังไม่รู้นะครับว่า
นะครับ ตอนกลางคืนก็อันตรายหน่อยนะครับต้องระวัง ทีมงานต้องระวังกันด้วยทุกคนนะครับ
ไม่ก็เลื่อนนะ
เมื่อกี้ตอนที่ก่อนที่จะขอ นะครับโชคลาภกับ ปู่ตา ชุมแพ ไม่รู้เสียงอะไรร่วงลงใส่หลังคาแต่พอไปดูแล้วเป็นไม้นะครับไม้ เป็นเนี่ยไม้อันนี้ครับที่ที่หล่นลงมานะครับจนน้องอุ้งอายร้องเสียงหลงเลยนะครับ ไปนะครับท่านผู้ชม
ตกใจเบิด
ฮะ
ตกใจเบิดมาถือเครือเครือนี่
โอ้ยระวังให้เกี้ยต่อยนี่เคลียร์อยู่ข้างหลังเจ้า
เนี่ย โอ้ย
งามบ่ระวัง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะได้กราบลา
อืม นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ปู่ตาชุมแพไปแล้วนะครับ
เลขธูปเนาะค่ะเลขธูป
ฝากกดไลค์กด
เก้า
แชร์กดติดตาม
ห้าเนาะ
และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่องทางทีมงานด้วยนะครับ
เฮ้ย เลขธูปอีหยังเกาะ เลขธูป
แปด
หก
หก หกแปดเก้าเลขทูป
หกแปดเก้าเนาะค่ะว่าเราผิด
อ่าหกแปดเก้า
ย่านเนาะค่ะเลขธูปหกแปดเก้าเลขเซียมซีกะ
นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับทีมงานด้วยนะครับมาวิน
เก้าหก
Channel หนูบามคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนส์บ่าวแพ็ก Channel แล้วก็พ่อทองแหล่คนเดิมนี่นะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ้า
ไม่หยังอาม
เอา
ไม่หยังรถทั้งทั้งกัน
เอา เอาเดี๋ยว
ฮะ ไม่หยัง
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะต่อย
เฮ้ย
หนึ่งวันหนึ่ง
นั่น
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เล่นก็บอกปล่อยเล่นก็บอกสปีดได้บ้างนี่
เอ้า วาย
เล่นได้บ้างนี่
อาม
บอกใจเหมือน
วายว่าใส่กันลากมันเหมือนก็กับพี่
ไป
อุ้ย
ไปนะครับ เอา
เอาเมื่อหันเรียนเล่นก็บอกไปว่าหันนี่
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับโชคดี
นี่มัน ไปเบื้องทางหลังเลยั
ป งๆร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับ
เอาท่านผู้ชมเอาแค่นี้ดีกว่านะครับ
สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็จะได้กราบลา ปู่ตาชุมแพไปแล้วก็ลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับพบกันคลิปหน้า อี พี หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับโชคดีครับผม